สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำกาแฟเอสที กาแฟชุมพร กาแฟดำเพียวแบ็ก กาแฟเอสที หนึ่งในของดีเมืองชุมพร สุดยอดสินค้าโอท็อประดับห้าดาว นี่นะครับ ซองแบบนี้นะครับ มีซองเล็กทั้งหมดห้าสิบซอง แต่ละซองน้ำหนักสองกรัม ซื้อมาในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ซื้อจากไปรษณีย์ไทย ส่วนประกอบภายในซอง ก็มีเพียงอย่างเดียวนะครับ กาแฟผง กาแฟโรบัสต้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ และก็มีคาเฟอีนด้วยนะครับ ผลิตโดยบริษัท เอส ที Coffee แอนด์ แสงทอง หนึ่งเก้าแปดสอง จำกัด อำเภอชวี จังหวัดชุมพร กาแฟแบบนี้นะครับ ชงได้ทั้งแบบร้อนแบบเย็น ร้อนก็อร่อย เย็นก็อร่อยนะครับ คราวนี้เราจะชงให้ดูทั้งสองแบบเลยนะครับ จะชงแบบร้อนก่อนนะครับ กาแฟดำเอสทีหนึ่งซอง สองกรัม น้ำร้อนแบบจัดๆเลยนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบมิลลิลิตร แบบร้อนเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปแบบเย็น กาแฟดำเอสทีหนึ่งซอง สองกรัม น้ำร้อนแบบจัดแล้วนะครับ แปดสิบมิลลิลิตร โอ้ สีสันดูน่าทานทั้งสองแบบเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ กาแฟเอสที กาแฟชุมพร กาแฟดำเพียวแบ็ก กาแฟเอสที กาแฟแสงทอง ต้นตำรับกาแฟโรบัสต้าแท้จากไร่ กาแฟเอสที กาแฟชุมพร หอม เข้ม ไม่เกรงใจใคร โอเคนะครับ ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ